สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการน้ำมันเดโอวันนี้น้ำมันเดโอก็ต้องขอภูมิใจเสนอ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการโหลดสี่สามเก้าเก้านะคะ ซึ่งก็มีคนมาถามว่า สี่สามเก้าเก้า โหลดจากไหน เอ้ย ไม่ใช่ Ghost Simulator โหลดมาจากไหนนะคะ โอเค ก่อน เดี๋ยว ลืมอุปกรณ์ กำ โอเค ตรงนี้แหละ ใช่ ใช่ไหมว่าโอเค ซึ่งเดี๋ยวทิ้งลิงก์ออกไว้ให้นะคะ ก็กดไปตรงฟรีมั้ง แล้วมันก็จะให้ขึ้นมาให้กดตรงนี้ Google Chrome ดาวน์โหลด อ่ะตกลง โอเค มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้ ใช่เปล่า นะคะ แต่เนื่องจากเรามีแล้ว อ่ะ มีกันโมมีแล้วก็เลย ไม่จำเป็นต้องหายนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราเข้าไปที่ตัวนี้เลย โอเค ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะ ให้กดตรงนี้ค่ะ มันจะมีแบบตรงเนี้ย อะไรก็ใช่เนี่ย ก็พิมพ์ไปเลย Ghost Simulator อย่างนี้ หรือว่า Ghost เฉยๆก็ได้เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาให้เอง มันก็จะมีให้เลือกนะคะสามอัน นี่ก็สามารถโหลดเกมกันได้เลยฟรีๆ แต่ไม่ได้มา ภาษาอาจ อ่าน อาจจะอ่านไม่ออกนะ แต่ว่า ในเมื่อทุกคนอยากเล่นเกมแล้วทุกคนก็คงจะมีจิตวิญญาณในการค้นหาหาทุกวิธีทางเพื่อให้โหลดเกมได้นะคะ ก็มาสอนวิธีการสั้นๆง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้พบใหม่ค่ะหน้าสวัสดีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย